ศิลปินแห่งชาติ อาจารย์ปอฉลาดน้อยส่งเสริมเสริมเสริมอ่ะสวดสวดให้พ่อใหญ่แน่
ครับ เอาฝากมาดิเอาฝากพี่น้อง เขียนแล้วก็ยางขึ้นมามาละ จ้าจะ ลองฟังบางเด้อแล้วก็คิดมันก็ครับ โอ้ย โลกเอ้ยโลกโลกโควิดสิบเก้า เสื้อไวรัสรอบที่สามมาถึงเฮา ถึงพวกน้องนั้นพวกเพียงนาง เหลือบัดนี้ตั้งยกกาดให้ดีดี กาดยาตกยกสูงสูงเด้อพี่น้องคุณหมอเว้า ให้เสียหมอ ด่าคนยางอ้อยไม่น้องอ้อยอ้อย ลา เขียนวางขึ้นมานี่เด้อ มาบัดนี้โรคโควิดกลับมาอีกแล้วพี่น้องมาหลอกไม่ครั้งที่สาม ไปทั่วเจ็ดสิบเซเด้อจังหวัดสีแพร่พันขยายเสือ มาตรการนกมาใส่คนให้ทำตามแนว มาลำบอกพ่อแม่เตือนสติพวกพี่น้องลุงป้าพ่อแม่เฮา มาตรการหน้าอย่างนี้ละเจ้าให้ยกกาดสูงสูง นั่งห่างกันเด้อลงนั่งห่างกันเด้อสองเมตรละบางทางสังคมเจ้า ยามมาเฮาสิกินข้าวให้ล้างมือสะอาดก่อนกินอาหารเด้อหอนหอนถ้วยสาวสอนอย่าห่วมกัน มารอบสั่งครั้งที่สามนี้นั้นหายกว่าเก่าเด้ออาวาโรคโควิดมันมีสายพันธุ์ของอังกฤษติดกันไว้ในข้าวนี้อยู่ในตามสถานที่ในขับบาร์นั้นละทานน้ำในสถานบันเทิงเกิดจากเบียร์และเราเฮากินรวมดอกความกัน เจ็ดสิบสี่เนื้อจังหวัดมานั้นเผยแพร่นั้นไปเมื่อมันสิลามมาถึงหมู่อีสานดอกเฮาพี่จำให้ดีเด้อเจ้ายกกาดสูงสูงเด้อเฮา พวกพี่น้องให้จำเจน ให้ยกกาดสูงสูงเด้อพอลงไว้แม่ปัง โลกห่วงนี้ เสบมีคุณลูกเจ้า ให้เสือมองเด้อคำแพงอ้อยไม่น้องอ้อยอ้อยโอ้ย ลาน ดีแล้ว
ได้แล้วครับ